ท่านใดที่สนใจเครือบอระเพ็ดนะคะ เดี๋ยวติดต่อ ID Line นะคะ ด้านล่างคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ ค่ะ นี่ใบบอระเพ็ดนะคะ และนี่ก็คือเครือบอระเพ็ดค่ะ นี่ค่ะ ต้นเขายังอ่อนๆอยู่เลยค่ะ
ที่นี่เฮามาเบิ่งเครือแก่มันพี่น้อง นี่เครือบอระเพ็ดเด้อ เครือแก่ๆมันเลยแหละ นี่ก็สิใบมัน นะ เบิ่งอีสานบ่เจ้าเสียไปเฮ็ดหยังพี่น้องตามสูตรนี่เบิ่งให้จบนะครับ เพื่อความสวยความงาม เฮาได้เครือบอระเพ็ดมาแล้วเนาะ บัดที่นี่สิให้อีหล่าหั่น <laughs> เอาหั่น หั่น หั่น หั่นไปเรื่อยๆอีหล่า <laughs> ระวังมีดหมาดบาดมือล่ะ <laughs> นี่นะพี่น้องเฮาหั่นแล้วก็สิเป็น ชิ้นน้อยๆจังซี่เนาะ เฮาก็สิเอาประมาณเทื่อหนึ่งเฮ็ด คอยติดตามเบิ่งว่าสิเฮ็ดขั้นตอนจั่งใดแน่นะพี่น้อง ง่ายๆเพื่อความสลวยสลูของเส้นผม
ค่ะ นี่คือสูตรนะคะ ช่วยให้ผมเงางามค่ะ ช่วยให้หนังศีรษะไม่คันนะคะ ผมมีน้ำหนักค่ะ เนี่ยค่ะ มีน้ำซาวข้าวค่ะ แล้วก็ เครือบอระเพ็ดนะคะ
ครับนี่ครับคือสูตรเฮ็ดให้ผมงอกผมโป่งเนาะ บ่คัน ขจัดรังแคได้ดีเยี่ยม เบิ่งโลด บอระเพ็ด น้ำสาวเขา น้ำมาเขาบ้านเฮาน่ะนะ เบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้อง เอาอีหล่าเอาอันนี้ลง
น้ำซาวข้าว
น้ำมาเขาเอาเทใส่หม้อ
อันนี้ปริมาณทำได้ประมาณครั้งถึง2ครั้งนะคะ
แล้วก็เครือบอระเพ็ดลงที่เฮาหั่นแล้ว อันนี้สิตำก่อนก็ได้เด้อพี่น้อง เครือบอระเพ็ดนี่ตำให้มันมุนก่อนค่อยอันนี้ก็ เฮ็ดจังซี่ก็ได้นะ นี่เฮาก็สิใส่หม้อจังซี่ แล้วก็สิไปต้ม นี่เป็นสูตรง่ายๆเด้อพี่น้องเฮาต้มอยู่จังซี่ประมาณ 7-10 นาทีนะครับ
คือเทคนิคง่ายๆสูตรง่ายๆนะคะ ท่านใดที่อยากมีผมเงาดกดำนะคะ ที่เกิดใหม่อะค่ะ ก็ลองไปทำกันนะคะ มีแค่น้ำซาวข้าวกับ ต้นบอระเพ็ดนะคะ เอามาต้มรวมกันค่ะ แล้วหมักทิ้งไว้ 10-20 นาทีนะคะ เพียงเท่านี้ท่านก็จะ มีเส้นผมที่สวยงามนะคะ มีน้ำหนักค่ะ ไร้ผมแตกปลายนะคะ
เดี๋ยวสิเทให้เบิ่งน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อ เอาเทอีหลาเท <laughs> ฮ้อนเด้เนี่ย นี่ครับง่ายๆเลย อันนี้เขาก็สิเอาส่วนนี้ไปทาให้ทั่วหัว หมักไว้ในหัวนะพี่น้องนะ ประมาณจาก10 ถึง 20 นาทีเขาจังไปสระนะ บ่ต้องมาถามว่าหัวอีสานบ่เจ้าเป็นจังใดแล้วบ่ต้องมาถาม อันนี้บอกนะครับบอก บ่ต้องมาถามเรื่องหัวอีสานบ่เจ้า <laughs> สูตรง่ายๆเด้อพี่น้อง แต่ได้ผลนี่เกินร้อยเกินคาดอีหลีนะ ของง่ายๆบ้านเฮา ซ้ำนี่เองสองอย่างน้ำซาวข้าวกับเครือบอระเพ็ดนะครับ บ่ต้องไปหาซื้อแนวมาใส่มาทาพวกทิดม่งทิดเม่นบ่ต้องไปรู้จักมันพี่น้อง รู้จักสองอย่างแค่นี้พอ นะ อีสานบ้านเฮามันมี หาง่ายเฮ็ดได้ได้ผลเกินร้อยเกินคาด คันอยากเบิ่งหัวอยากเบิ่งผม เบิ่งผมเบิ่งหัวอีหลาโลด <laughs> นะครับเนาะ อยากเฮ็ดดูก็มื้อละเทื่อก็ได้เด้อพี่น้อง หรือว่าเว้นมื้อก็ได้2-3มื้อเฮ็ดเทื่อก็ได้นะบ่เป็นหยัง ง่ายบ่พี่น้อง บ่ยากเนาะ หาเฮ็ดเบิ่งโลดการันตี 100%หัวผู้ใดเป็นรังแคเป็นขุยขาวๆนี่ ภายใน2มื้อเกลี้ยงตับ ลูกผมเกิดใหม่นี่รออีกจักหน่อยเด้อ ผู้ใดมีปัญหาเรื่องเส้นผมเรื่องหัวคันศีรษะคันจังซี่แชร์ไปเลยพี่น้อง เพื่อคนอื่นสิได้รู้เพื่อคนอื่นสิเอาไปเฮ็ดแนวนำนะครับ
รับรองผลลัพธ์ 100% ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ